หลวงพ่อสมภพโชติปัญโญท่านได้เทศน์ตอนวิธีการทำบุญให้กับคนที่ตายค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
พอมาหมาตัวนี้ มันสังเกตเจ้าของมัน เจ้าของทำบุญไม่ขาดเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้ามาบิณฑบาตก็ใส่
แต่วันไหนเจ้าของไม่เห็นพระมัวทำอาหารทำอะไรม่วนอยู่พระเดินทางผ่านมายืนมันจะเห่า เห่า เห่าข้างล่างขึ้นไปเห่าข้างบนเห่าเอิ้นเจ้าของมาใส่บาตร เจ้าของก็แปลกใจว่าเอ๊ะหมาตัวนี้เวลา เราใส่บาตรมันไม่เห่า แต่วันไหนเราไม่เห็นพระมาเนี่ยมันจะเห่าทั้งพระแล้ววิ่งมาเห่าเจ้าของ ลองดู มันหูจะกลัวบ่หนอมื้ออื่นนี่กูจะเฮ็ดกะตีบ่เห็นกันนะ พระมานอนคุมโปง นอนเอาผ้าต้มหัวยันตีนแนวกินแตงไว้แล้วสิใส่บาตรลองแบบหมามันอยู่จัก มันเห่ากันโชคเห่าข้างล่างขึ้นมาเห่าข้างบนเห่าเจ้าของกัดผ้าห่มดึงออกแก้ขา เจ้าของตื่นล้างหน้า ทำท่าบ่หูจักทีบ กัดชายผ้าแกไปบันได ให้เจ้าของไปใส่บาตร มันรู้จัก ทีนี้นางคนเนี่ยนางกาลีนี่แกก็มีจิตใจอบอุ่นสบายใจผัวตายไปลูกตายไปไปเลี้ยงวัวก็อยู่กับหมาตัวนี้อบอุ่นใจ วันหนึ่ง นายจ้างคือนายโคบาลให้ข้าวสองหม้อ วันนี้พิเศษหน่อยทั้งอันนี้ข้าวอันนี้อาหารหวานขาว เธอจงเอาไปกินนะให้หมาเธอกินด้วย เธอก็คอนไป จะไปเลี้ยงวัว ไปเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยมา ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าวันนี้เราจะแจกข้าวอุทิศ บุญกุศลให้แก่ผัวเรา ตายไปนานแล้วคิดถึงวันนี้เราได้ ของที่จะให้ทาน ทักขิณาเราก็มีแล้ว ทักขิเนยบุคคลก็มาพอดีนางก็วางหม้ออาหารหม้อข้าวไปข้างๆก้มกราบลงดิน พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญขอท่านอย่าได้คิดรังเกียจรังงอนว่าอาหารนี้หยาบคายเป็นของไม่ปราณีตเป็นของคนยากคนจนเป็นของบ้านนอก ขอให้พระผู้เป็นเจ้าได้อนุเคราะห์ สามีของหม่อมฉันในปรโลกที่ล่วงลับไป หม่อมฉันคิดถึงสามีที่ล่วงลับไปด้วยความยากลำบาก ขออย่าได้รังเกียจอาหารนี้เลยจงรับอนุเคราะห์หม่อมฉันเถิด ก็เปิดบาตรขึ้นนางก็ใส่บาตร พอใส่บาตรเสร็จพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ให้พร ให้พร ยถาวาลีวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ แม่น้ำที่เต็มจากแควเล็กแควน้อยไหลลงไปสู่สาครมหาสมุทรให้เต็มได้ฉันใด ทานที่ท่านให้ในวันนี้อุทิศแก่ผู้ที่ล่วงละจากโลกนี้ไปแล้วย่อมได้รับฉันนั้น เหมือนน้ำตกจากภูเขาฝนตกที่นู่นแต่มันไปเต็มที่ทะเลได้ ก็ยถาสัพพีนั่นแหละแปลออกมา นางนี่ก็ก้มรับพรดีใจพรพระอำนวยให้เทละค่าเท่าสวนนกใส่เก่าถ้วยไหววางสูงเสร็จแล้วก็ก้มกราบพระท่านก็ไป วันนั้นหมาตัวนั้นมันก็นั่งมองอยู่นั่นแหละ มันก็ดีใจงั้นบอกเมียมันไม่เคยทอดทิ้งมันแต่ไม่รู้ภาษากัน แต่แล้วพอออกพรรษา พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านไม่อยู่นะท่านก็ไปของท่านเรื่อย ท่านก็มาลานายโคบาลว่าอาตมามีผ้าอยู่ชิ้นหนึ่งจะไปหาหมู่เพื่อไปทำจีวรไปช่วยกันเย็บ นายโคบาลบอกว่าผมจะทำให้ผมจะเย็บให้เชิญท่านอยู่ตรงนี้เถอะไม่ได้ดอกอาตมาจะต้องจากไปเมื่อไหร่ท่านจะกลับมา อย่าคอยเลยอาตมาอาจจะไม่ได้กลับมาอีกก็ได้ธรรมดาชีวิตนักบวชเหมือนนกบินไปในท้องฟ้าเหมือนปลาว่ายไปในสายชน จากป่าสู่ป่าจากเขาสู่เขาจากบ้านสู่บ้านจากนครสู่นครอุบาสกอย่ารอคอยนะอาตมาอาจจะไม่ได้กลับมาบุญแล้วที่ได้อยู่ด้วยกันหมาตัวนี้มันก็ฟังลูก ที่ท่านพูดกัน พอลาแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็เดินไปตามทางหมานี่ก็วิ่งตามหลังไป มันรู้จักมันเลื่อมใสมากวิ่งตามหลังไป พอออกนอกบ้านท่านมองหน้ามองหลังไม่เห็นคน ท่านก็เข้าสู่เจโตวสีน้อมจิตสู่ละหุตสัญญาเบาวิวท่านก็เหาะไปในอากาศ เพราะตามจริงๆแล้วพระอริยเจ้าท่านไม่ได้แสดงธรรมให้ไม่ได้แสดงฤทธิ์ให้คนทั้งหลายเห็นนะเพราะมันจะทำให้เกิดศรัทธากระจุกมันไม่กระจายจะเป็นอักเสบแก่ศาสนาไม่เหมือนทุกวันนี้ไปไหนแห่กันเหมือนพระพุทธเจ้าน้อย เพราะฉะนั้นในทางศาสนาไม่นิยมให้ผู้ใดเป็นหลงไหลพระองค์ใด อย่างอาตมานี่อีกคนหนึ่งล่ะถ้าผู้ใดจะไปแห่ไปแห่ว่าไปคนละทิศทางแล้วเราพากันไปฟังเทศน์เจอไปเฮ็ดน้ำมาทางข้อ ไม่เป็นพระอริยเจ้าแต่ก็ไม่ชอบการที่ไปติดไปพันกันแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นมาอย่างกรณีอาจารย์จันตาเห็นไหมนะปัญหามันเกิดขึ้นแล้วศรัทธากระจุกมันไม่กระจาย เหมือนการกระจายอำนาจก็กระจุกอำนาจมันจะอักเสบถ้ากระจุกไว้นานๆไม่มีเรื่องไม่มีเวลาจะเล่าสู่ฟังท่านออกนอกบ้านมองหน้ามองหลังไม่เห็นคนนั่นก็เข้าสู่ละหุตสัญญาเจโตวสีหอกไปหมามันหัวไปได้ปะ แล้วหอนเห่าน้ำฝนเมื่อยล้าก็ยืน ยืนไม่ทันท่านก็หอบไปมันก็มองตามหลักหอนมันคิดถึงนานๆเข้าหัวใจสั่นมันเกิดอาการช็อก มันก็ตาย พอตายปั๊บไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ด้วยจิตที่เลื่อมใส พระปัจเจกพุทธไปเกิดเป็นเทวดาชื่อโคสกะเทพบุตร พระอินทร์ให้เป็นโฆษกในสวรรค์เพราะแกเสียงดังด้วยบุญที่เห่าหอนในเจ้าของใส่บาตรเลื่อมใส แกกระชิบซิมบ่ค่อยในดังไป16โยชน์ คนในใส่เครื่องกระจายเสียงอย่างเรียกว่าเป็นโฆษกสวรรค์ แต่เสร็จแล้วแกก็ต้องตายจากสวรรค์เพราะอะไร เมาหยังไปสวรรค์มีแต่ของทิพย์บาทนี่เมียหลวงเป็นร้อยเมียน้อยเป็นพันกินทิพย์อันเดียวคางเหลืองตายเลยพอดี เทวดาจะตายด้วยเหตุสี่ประการหนึ่งหมดบุญสองหมดอายุสามหมดอาหารสี่โกรธ พอเป็นปวดหัวตายเจ็บท้องตายบ่เฒ่าตายซ้ำใดซ้ำนั้นของบัดพิษสี่อันเนี่ยหมดอายุคือหมดอายุจากสวรรค์ อาจจะไปขึ้นอีกชั้นใหม่ หมดบุญตายหมดบุญจากชั้นนี้ตกลงไปนรกหรือจะเกิดเป็นมนุษย์ ส่วนหมดอาหารบ่กินอาหารทิพย์แนวอื่นกินแต่ทิพย์อันนั้นมีหลวงเป็นร้อยมีน้อยเป็นพันจนลืมกินแนวอื่นคางเหลืองตายพอดี นายโคศกเทพบุตรตายเพราะอันนี้เสพกามบนสวรรค์จนตาย บาปนี้มารับกรรมขาลูก มาเกิดในท้องหญิงโสเภณีกรรมนั้นนะให้ผลบ่ได้ให้ทันทีได้อันใดเฮงไปอันนั้นก่อน เหมือนตาชั่งพระพุทธเจ้าว่าเหมือนตาชั่งหนักอันใดมันเดินขึ้นทั้งนั้น คือสิ่งกิโลนี่ ตอนแรกแกชวนเมียฆ่าลูกถึง7 ครั้ง เมียไม่ฆ่าเอาไปยองไว้ตาย แทนที่แกจะบาปแกไปออนซอนหมาไปเกิดเป็นหมา ตอนเป็นหมาแกเป็นมีบุญเห่าหอนพระปัจเจกพุทธเจ้าชวนให้คนทำบุญตายจากนั้นไปขึ้นสวรรค์เพราะอานิสงส์อันนั้นหมดจากสวรรค์นี่มารับกรรมทิ้งโลก เกิดอัพไปเกิดเป็นลูกกะลีเป็นลูกผู้ชายกะลีบ่เลี้ยงกะลีเลี้ยงเอาแต่ไม่ยิ่งใหญ่มามันสิเป็นครึ่งกับแม่ พอเกิดปั๊บเห็นลูกผู้ชายก็เอาใส่กระจาดกระด้งข้างให้คนเฝ้าซ่องคือพวกแมงดาเอาไปทิ้งกองขยะสิเลี้ยงมันให้ยังไงมามันขายบ่ได้คือแม่มันตอนนี้บาปเพราะฆ่าลูกชวนเมียฆ่าลูกก็ไปทิ้งพอไปทิ้งปั๊บพอตายได้บัดนี้มีบุตรทีนี้มีเศรษฐีทองไงสิออกลูกมืออื่นมือฮือนี่ย่างไปดูหมอปุโรหิตว่าวันนี้เป็นวันดีไหมมีอะไรเกิดขึ้นในโลกหมอนี่วันนี้ดูไปดูมาไม่มีอะไรมีอย่างเดียวว่าถ้าผู้ใดเกิดในวันนี้จะเป็นมหาเศรษฐีโอ้ลูกเฮาทองนี่ไงคือนั่นออกแท้คันออกเมื่อนี้ได้เป็นเศรษฐีก็คักต่อมาจนถึงพรุ่งนี้ลูกก็ไม่ออกแสดงว่าคนอื่นออกเมื่อวานเนี่ยมันจะเป็นเศรษฐีแข่งลูกเฮาก็ให้คนไปสืบดูว่าในบ้านเนี่ยใครออกลูก คันผู้ใดออกลูกให้ซื้อเอา เป็นผู้ชายแม่หญิงเอามาไว้ คันลูกเขาออกมาเป็นผู้หญิง อันนี้เป็นผู้ชายให้มันแต่งงานกันจะได้เป็นมหาเศรษฐี ถ้าลูกเราเป็นผู้ชายไอ้หมอนี่เป็นผู้ชายขามันถิบ มันจะไม่ได้เป็นเศรษฐีแข่งเขา แกก็ให้คนใช้ไปเที่ยวสอบถามดูใครออกลูก ไม่มีใครออกลูกในบ้านนี้ แต่มีคนหนึ่ง คน เลี้ยงแพะ ไอ้คนเลี้ยงงัว แกไปได้เด็กน้อย บอกไปเห็นเด็กอยู่ในกองขยะเลยเอามาเลี้ยงงามรักเหมือนลูก เศรษฐีเมียเศรษฐีก็เลยคิดว่าคงจะเป็นเด็กคนนี้ก็ไปซื้อมา ให้คนใช้ไปซื้อ 1,000 กหาปณะข่อยไทยซื้อเจ้า ลูกไผขยะข่อยซื้อ 1,000 อ๋อนี่เก็บได้มื้อนี้ขายเลย มื้ออื่นเช้าบานในลูกเจ้าของคลอดออกมา เป็นผู้ชายเหมือนกัน แต่งงานกันไม่ได้ต้องเอาหมอนี่ไปฆ่าทิ้ง บานี้ถือขาครั้งที่สอง บาปได้ส่วนเมียขาลูก มีผู้ใดกินยาขาลูกดีๆเตรียมตัว <laughs> ตกนรกดีๆครับว่าแต่ละทำบุญได้ดีๆ อันมันเป็นแนวดีปันใดได้มวนแต่มวนออกมาละขากันเถอะวิญญาณเขาอาฆาต ในท้องเนี่ยวิญญาณปฏิสนธิเนี่ยเขาอาฆาตนะ ทีนี้ หมอนี่ก็เลย เมียเศรษฐีออกลูกมาเป็นผู้ชายเหมือนกันก็เลยให้คนใช้ว่าเอาไปยองไว้คอกงัวเด้อ มื่น คอกงัวยังไงเขาเปิดออกมาสิเหยียบเป็นเกิบงัวไปเลยตายเลยบักหน่อยๆนี่ ก็เอาเด็กคนนี้เอาไปเอาไว้คอกงัว พอถึงตอนเช้างัวออกคอกตามปกติแล้วเจ้าของงัวเขาสังเกตงัวตัวใหญ่อุสุภราชนี่จะคอยออกตามหลัง แต่วันนี้มันออกก่อน ไปเห็นเด็กนั้นมันไปยืนค่อมไปยืนกวมเพหลังเอ็นเอ็นเทงรับตาเป็นหญิงด้วย งัวน้อยงัวใหญ่บูไปเวิด ออกเวิดเหลยยังแต่ตัวใหญ่ๆ วัวหัวหน้ายืนเฉยยืนคว่ำเขียวเอี่ยมตัวอายด้วย เอ๊ะเจ้าของมาวันนี้แปลกประหลาดมันมีอะไรไปเบิ่งเห็นเด็กน้อยอยู่ใต้ท้อง รักเหมือนกับลูก นี่ครั้งที่สองที่ถูกกองฆ่าไม่ตาย บาปย้อนส่วนเมียขาลูกแต่ละเทื่อเลยถึง7 ครั้ง อ้าวเจ้าของงัวมาเห็นรักเหมือนกับลูกจะเลี้ยง พอตอนเย็น เมียเศรษฐีบอกไปสืบลูกมันตายแท้บ่ คันบ่ตายซื้อขึ้นมา ไปบอกบ่ตาย เอาเงินไปขอซื้อคืนมาอีก 1,000 เมื่อหลายพันหลายอีไหนอันนี้ เวียนขาบอกหน่อยๆอันนี้ ไปซื้อมาที่นี่เอาไปขาไหม มือเนี่ยเอาไปใส่ห้องข้างเกียน สมัยก่อนไม่มีทางรถกันคู่มือก็ต้องเอาไปวางไว้ข้างรถ เกวียน500 เล่มพ่อค้าไปเป็นแถวเนี่ยเอาไปไว้ในห้องในให้งัวเหยียบให้เกียนเหยียบ ให้มันเป็นผงเลย ปรากฏว่าเกวียนพ่อค้าไปตอนเช้าตรู่ไปห้องหันแตกตื่น วิ่งหนีไปคนละทิศละทาง จนคันสุดท้ายเจ้าของเกวียนมามันเป็นหยังงัวจังพากันตื่นกูไปเบิ่งมันน่ะมันมีหยังอยู่ดิ ไปเบิ่งเห็นเด็กน้อยนอนอยู่หันบ่ห้องบ่ไห้หยังติงเงียงๆอยู่โอ้ยจะแม่นมีบุญเด้ได้ลูกกูจบกูงามเอามาเลี้ยง ยามมื้อแลงเมียเศรษฐี ให้คนใช้ไปตามดูซิว่ามันตายแท้ไหม ถ้าไม่ตายไปไหนซื้อมาไปเบิ่ง บ่ตาย ได้ข่าวว่าคนเปลี่ยนเอาไปเลี้ยงไปซื้อ ว่าเนี่ยไปโยนลงพุ้น ป่าไผ่พุ้นในเหว ไปค้างอยู่เปื่อยพุ้น คนไปหาตัดไม้พ้ออีก เอามาเลี้ยงอีก ไปซื้อมาอีก ทีนี้เอาไปทิ้งในป่าช้าให้ผีเปรตกิน ให้เปรต ให้ปีศาจ ให้ยักษ์กินในป่าช้า เอาไปถิ่มในผีป่าช้า แดดฮ้อนๆ แพะ คนเลี้ยงแพะ แพะแม่ลูกอ่อนย่างไปห้องแอ้ไปนอน ไปยืนอยู่ บักน้อยๆ ไปกำนมแพะมากินเฉย พอไล่หมู่ไปเนี่ย แพะไปบด แพะแม่ลูกอ่อนตัวนี้มันไม่ไป ยืนเฉยให้เด็กน้อยกินนม เจ้าของไล่มันเฮ่เฮ่อยู่หลายเทื่อก็บ่ไป มาเบิ่งไปเห็นเด็กน้อยกินนมแพะ ดีใจอีก แกรักเหมือนลูกเหมือนเต้า เอามาเลี้ยง ซื้อมาอีก บาท เพิ่มเบิดเงินเวียนขาบาทก็ได้เป็นหลายหมื่นบาท ไม่ตายถึงเจ็ดครั้ง สุดท้ายครั้งที่หก แกก็เลี้ยงไว้เลย มันบ่ตายเลี้ยงให้มันใหญ่คักๆ มันจะฆ่าเอง พอเลี้ยงมาอายุสัก 7-8 ขวบ 9 ขวบ กับลูกชายที่เกิดมาเป็นคู่กัน เด็กสองคนก็รักกัน พี่น้องกัน แต่แล้วเศรษฐีก็เห็นมันเนี่ยเหมือนไม้ทิ่มตาจะฆ่า ไงล่ะเด้ พอฆ่าได้ จ้างคนเผาหม้ออยู่เมืองโน้น เขียนจดหมายให้มัน มันบ่ได้ลงเรียน ให้แต่ลูกเจ้าของลง มันอ่านบ่ได้หมอนี่ เขียนว่าเด็กที่ถือจดหมายเรามานี้ ขอให้ท่านเปสกะ คือช่างหม้อที่ปั้นหม้อ คือลูกเลวทรามของเรา ท่านจงฆ่ามันเสีย แล้วตัดเป็นท่อนๆ เอาใส่เตา เผาไปกับหม้อของท่าน อย่าให้เหลือ เราจะให้รางวัลแก่ท่านอย่างงาม ลงชื่อแล้วให้บักน้อยๆ เนี่ยเอาจดหมายไปให้ช่างหม้อนอกเมือง หมอน้อยๆ มันก็ถือจดหมายไป มันบ่จักหยัง จดหมายฆ่าเจ้าของ ไปเห็นลูกเลือดในอกเศรษฐีกำลังเล่นสกาเล่นหมากกะบ้ากับหมู่ สู้เขาบ่ได้เพิ่นนั่น แต่หมอนี่เล่นเก่งกันไปเลย สู้บ่ได้ก็เลยเห็นหมอนี่มา พี่ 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 มาเล่นให้ฉันที ฉันสู้เขาไม่ได้ หมอนี่บอกว่า ไม่ได้ ฉันจะไปส่ง พ่อให้ไปส่งจดหมาย นี่มาเล่นให้ฉันที ฉันจะไปส่งแทน ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงโต หมอนี่ก็มาเล่นแทนนะ มาเล่นเก่ง ลูกคิงๆ ของเศรษฐีก็ถือจดหมายแกเด้แกเด้แกเด้ไปหาหมอช่างหม้อ เปสกะ ลูกคนเลวทรามของฉันที่ถือจดหมายมา ท่านได้รับแล้วจงฆ่ามันเสีย ตัดแขนตัดขามันเป็นท่อนๆ เอาใส่ในเตาอบหม้อเลย หมอนี่อ่านแล้วก็ค้อนดึกหัวโลดบาดแน่ ผัดบ่แม่นบักนั่นเด้ บัดนี้แม่นลูกเจ้าของคนบาดแน่ โลกผู้เดียวบาด มือแรงมันเนื้อหมอนี่มันเล่นมากระบ้าแล้ว อ้าวเธอไม่ได้ไปหรือฉันให้ไปตัวเนี่ย ไม่ได้ไปจดหมายไปไหนบอกน้องมันเอาไปเองมันขอไปให้ฉันเล่นให้มันหมอนี่เป็นลมเลยตายก็คักลูกโกบาทเนี่ยเมียสุดผัวเป็นลมตั้งสติได้วิ่ง ไปหาคนช่างหม้ออย่าฆ่าลูกฉันอย่าฆ่าลูกยังไปถึงท่านว่าอะไร ลูกฉันไปไหนท่านเขียนจดหมายมาให้ฉันฆ่าฉันทำกรรมนี้เสร็จแล้วบันเป็นท่อนๆแล้วอบเรียบร้อยแล้วประสัท เพราะนี่เป็นลมเลยอีกว่า ก็เลยเรื่องมกทกใจเขาจะไปฟ้องเจ้าของกับผัดพิษป่ะ ก็เลยต้องอดทนเลี้ยงหมอโกตลิกยังไงจนเป็นบ่าว เป็นบ่าวบ่านี่หาวิธีฆ่ามันเขียนจดหมายให้มันถือไปพ้นไปหานายเสมียนผู้เก็บหนี้สินเก็บสวยสาขาของเราอยู่อีกเมืองหนึ่ง บอกว่าเธอจงเอาจดหมายนี้ไป แจ้งข่าวให้นายเสมียนของเราอีกเมืองหนึ่ง แล้วจะกินข้าวที่ไหนพ่อบ้านเศรษฐีอีกคนหนึ่งอยู่ระหว่างกลางทางนั้นเป็นเพื่อนเราไปบอกว่ามาจากเมืองโกสัมพี แล้วเขาจะเลี้ยงเอง ก็พอดีในจดหมายก็เขียนว่าบุตรคนถ่อยของเรา เราไม่สามารถจะเลี้ยงดูมันได้เมื่อนายเสมียนได้รับจดหมายนี้แล้วจงฆ่าเขาเสียแล้วมาเอารางวัล จะให้รางวัลที่งดงามมากที่ไม่เคยมีมาก่อน ในที่สุดก็ถือไปจดหมายขาเจ้าของมันอ่านบ่ได้ บ่ได้โรงเรียนมีแต่เขากองขา ไปก็เลยไปถึงบ้านเศรษฐี บ้านเศรษฐีมีลูกสาวสวยคนหนึ่ง อยู่ชั้นบนแล้วก็มีคนใช้ข้างล่างบอกว่าผมมาจากเมืองโกสัมพีเป็นลูกชายของเศรษฐีจะเอาจดหมายไปส่งที่บ้านเสมียนขอนอนที่นี่ ทางนั้นก็ดีใจเพราะเป็นเพื่อนกัน ก็จัดแจงแต่งให้นอนแต่ปรากฏว่าเมียเศรษฐีนี่พอได้มองเห็นนายคนนี้ขึ้นมารู้สึกรักเหมือนลูกเหมือนเต้า แล้วก็แต่งอาหารแต่งอะไรให้กิน ลูกสาวเศรษฐีอยู่ชั้นบนใช้คนใช้ไปซื้อของ เมียเศรษฐีบอกว่าอย่าไปซื้อมาช่วยแม่จัดแจงอาหารจัดที่หลับที่นอนให้ลูกชายซึ่งมาจากเมืองโกสัมพีเป็นลูกเศรษฐี ชื่อว่าโกตุหลิก พอกำลังจัดเสร็จเดินขึ้นไปชั้นบนปราสาทชั้น7ไปหาลูกสาวเศรษฐี ลูกสาวเศรษฐีถามว่าไสแล้วอันน้ำหอมกูให้มึงไปซื้อดอกไม้ไม่ได้ไป ข้านเพิ่นใส่ให้ปฏิบัติลูกชายเศรษฐีนางนี้ด่าใหญ่เลยใช้ไม่ได้แล้วทำอะไรอยู่ คนใส่บอกเจ้าอย่าบอกเฮงหลายอย่าอายผู้บ่าว ผู้งามผู้งามอยู่ได้นี่คือว่าโกตุหลิกลูกเศรษฐีเพียงแต่ได้ยินชื่อเท่านั้นแหละ เหมือนเฉือนเข้าไปในผิวหนังไปสู่เลือดสู่เนื้อสู่เยื่อกระดูกซาบซ่านไปหมดชื่อนี้เคยได้ยินที่ไหนเกิดหักตั้งแต่วันเห็นต่อ ลงไปเบิ่งก็ฮักหลดเรายางเมื่อยแล้วนอนหลับ เพิ่นเนี่ย โอ้ย ผัวผู้ใดมาผู้งามแท้เด้ มีเมียแล้วบ่ จดหมายอิหยังอยู่คอ ไปลักเบิ่ง แม่เผลอ นางลูกสาวก็ไปลักดู ก็ไปอ่าน บุตรคนถ่อยของเรา เราไม่สามารถเลี้ยงดูได้ นายเสมียน เมื่อท่านได้รับจดหมายจงฆ่ามันเสีย เสร็จแล้วฉันจะให้รางวัลอย่างงาม อย่างไม่เคยมีมาก่อน เมื่อท่านทำกรรมนี้เสร็จ นางนี่อ่านแล้วตกใจ มองดูหน้าชายคนนั้นที่นอนหลับ คนโง่ จดหมายฆ่าตนเองก็ไม่รู้เลย เหมือนพกงูเห่างูจงอางมาด้วย ไปเขียนใหม่ นายเสมียน เมื่อเธอได้รับจดหมายนี้ เธอจงรู้ผู้ที่ถือจดหมายคือลูกชายของเรา เธอจงสร้างบ้านขึ้นสองหลังด้วยทรัพย์ที่เธอยืมจากเรามา แล้วเธอจงไปแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีให้ลูกชายของเรา มีเท่าไหร่เธอออกไปก่อนแล้วฉันจะให้ แล้วก็ไปห้อยใส่ลูกผู้สาวแปลงสาร พอนี่ตื่นขึ้น ก็ค่ำนอนอยู่หั่น มื้ออื่นเช้า มองดูหน้าตาก็รู้สึกเหมือนกับความคุ้นเคยกับความจริงสองคนนี่เป็นผัวเมียกัน ตั้งแต่เดินในทะเลทราย อันข้าวหม้อเดียวนั่นน่ะ มันผูกพันกัน แต่แล้วคนนี้ไปหานายเสมียน นายเสมียนดีใจว่าเศรษฐีไว้ใจเราขนาดจะแต่งงานลูกชายยังให้เราจัดการให้เองหมด เราก็ดีใจก็พาเพื่อนฝูงทำบ้านสองหลัง ออกเงินออกทองมาสู่ขอลูกสาวเศรษฐีคนนี้แต่งงานให้เสร็จ เรียบร้อย อยู่นี่เลย บัดนี้ได้เป็นผัวเป็นเมียกัน เพราะบุญข้าวหม้อเดียวที่แจกข้าวหากัน แต่แล้วเศรษฐีนั้นตาย คนนี้เป็นมหาเศรษฐีแทน เพราะลูกเราบ่มี แล้วเมียจึงเล่าให้ฟังว่าฉันแปลงสารอย่างโน้นอย่างนี้ คนใช้ของเศรษฐีที่เวียนฆ่าเจ็ดครั้งก็เล่าให้ฟังว่าไม่ใช่เพียงครั้งเดียว เจ็ดครั้งที่ถูกเขาปองฆ่าไม่ตาย สุดท้ายเนี่ยฉันต้องแปลงสารเอง นายนี้ก็เลยดีใจ ก็เลยดีใจใหญ่ว่าเราไม่ตายก็เพราะเมียก็เพราะบุญ เป็นเศรษฐีก็เลยสร้างโรงทานให้คนทุกข์คนยาก สร้างวัดขึ้นชื่อว่าโฆสิตาราม ให้พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาไปแสดงธรรมโฆสกเศรษฐีคนที่เขาเจ้าแจกข้าวให้กันข้าวหม้อเดียวเท่านั้น บ่ได้จ้างหนังจ้างหมอลำมาลึกตึกชึ่งหยัง บัดแต่เฮานี่เป็นหยังจึงบ่เฮ็ดคือความเพิ่นบอกเพิ่นว่าแน่ เอาแล้วนะ เพิ่นควรกับเวลาแล้วมัน 5 โมงแล้ว จะพูดไปยาวมันยาวนั่นนี่ งานกันมาแก่ๆ กันยันกองบุญนี่เนาะ อาตมาว่าถ้ามีโอกาสวันหลังค่อยว่ากันใหม่ วันละเล็กวันละน้อย วันนี้ใช้เวลายาวนาน ตั้งแต่บ่าย 2 โมงครึ่ง 3 ครึ่ง 4 ครึ่ง 5 ถ้าเข้าไป 2 โมงครึ่ง ถ้ายืดไปอีกนี่ก็ 3 ชั่วโมง อาตมาว่าเวลาของเรามันมากแล้ว ท่านทั้งหลายก็ตั้งอกตั้งใจฟัง ปวดแข้งปวดขา อดทนสร้างขันติบารมี ขอยุติธรรมิกถานี้ลงเพียงเท่านี้ รัตนตยานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยาเตชะสา
เดชแห่งพระรัตนตรัยกตปุญญานุภาเวนะ อานุภาพแห่งบุญญาบารมี ที่พ่อใหญ่มูลก็ดี ลูกชายคุณโยมสมรก็ดี ญาติสนิทมิตรสหายได้กระทำในวันนี้ ขอจงเป็นภาระวะปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่งดวงวิญญาณของแม่ใหญ่วิ่งที่ล่วงลับไปสิงสถิตอยู่ ณ ปรภพใดๆ ก็ตาม โปรดได้รับรู้อนุโมทนาสาธุการส่วนบุญส่วนกุศลอันบริสุทธิ์นี้ ถ้าหากยังไม่รู้ ขอเทพเจ้าเหล่าเทวา ผู้มีทิพอำนาจตาทิพย์หูทิพย์เจโตปริญญากำลังรู้กำลังเห็นกำลังได้ยิน ข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าวอยู่ในขณะนี้ไปบอกข่าวสารอันเป็นมงคลแก่ดวงวิญญาณของคุณแม่ใหญ่บิ่งที่ล่วงลับไปได้รับรู้อนุโมทนา ถ้ามีสุขอยู่แล้ว จงมีสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ถ้าหากมีทุกข์อยู่ก็พ้นเสียจากพันธนาการนั้นสุดท้ายไซร้ ขอพระธรรมอันประเสริฐศรัทธาศีลจาคะปัญญาของพระศาสดาหยั่งรากฝังลึกสู่จิตใจพี่น้องชาวบ้านท่าปากยาม ตลอดทั้งท่านผู้เป็นเจ้าภาพญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย มีคุณธรรมอันอบอุ่นในจิตในใจ มีจิตใจอันสะอาดสว่างสงบ นำชีวิตไปสู่ความบริสุทธิ์แจ่มใสโชติช่วงดังดวงไฟ ส่องทางแห่งชีวิตไปจนถึงซึ่งความดับลงแห่งความทุกข์ หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัย เจริญด้วยไมตรีจิตมิตรภาพทรัพย์ยศทั้งหลาย ดังปรารถนาปัญหาในชีวิตในครอบครัวในหัวใจจงหมดไปสิ้นไปด้วยอานุภาพแห่งธรรม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ